ปล่อยเอาไว้แบบนี้ ต้นไม้มงคลของเราก็อาจจะโทรมได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาเลยนะคะ ตัด จะเห็นว่านะคะ เมื่อเราเคาะวัสดุออกไป รากเยอะ ธาตุอาหารนะคะ เขาจำเป็นจะต้องได้รับธาตุอาหารเพิ่ม ถ้าเราปล่อยเอาไว้แบบนี้ ต้นไม้มงคลของเราก็อาจจะโทรมได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาเลยนะคะ ตัดแต่งรากออกไปนะคะ ตัวนี้หยกเงินล้านนะคะ ก็มาเปลี่ยน เสร็จแล้วเราจะตัดแต่งรากกันนะคะ ตัดออกไปเลย หลังจากตัดแต่งนะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้ ส่วนนี้นะคะ ไอ้ส่วนราก แล้ววัสดุตรงนี้เราสามารถนำไปหมักนะคะ ไป หมักในกองดินของเรานะคะ ซึ่งจะได้สอนกันเป็นการต่อไปเนาะ ส่วนตรงนี้เราสามารถทำอะไรกับต้นนี้ได้บ้าง ต้นหยกเงินล้านนะคะ 1 วันนี้ครูจะเป็นเพียงแค่เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็คือเปลี่ยนวัสดุปลูกจะลงแบบนี้เลย2 ถ้าใครจะแยกกอสามารถแยกได้ไหม สามารถแยกได้ แกะออกมานะคะ แกะออกมาทีละต้น แยกกอได้ 3 สามารถตัดต้นแม่นะคะ ขยายพันธุ์โดยการตัดยอดตัดข้อชำนะคะ ซึ่งในต้นนี้สามารถทำได้หลายอย่าง วันนี้เป็นการเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก่อนครูจะนำเข้าลงกระถางนะคะ ครูก็จะแช่ในน้ำยานะคะ ส่วนในวันนี้ครูจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละ น้ำนะคะ ประมาณ 2 ลิตร 1-2 ลิตร ก็จะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยประมาณนะคะ ก็ประมาณ 1-2 ช้อนแกงต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงต้นไม้ของครูเองนะคะ ก็จะแช่เอาไว้ประมาณ 1 ช้อนแกงเทลงไปเลย เสร็จแล้วก็นำลงมาแช่เอาไว้นะคะ ครูจะแช่เอาไว้แบบนี้ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมง แล้วค่อยนำไปเปลี่ยน กระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ น้ำที่เหลือตัวนี้สามารถนำไป ลดต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลต้นไม้ของครูนะคะ ตัวนี้ก็แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกันนะคะ ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะคะ ที่เราแช่เอาไว้ ก็เรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะมีดินที่เราหมักเอาไว้ตรงนั้นไปปลูกกันค่ะ ก็จะมีมะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับใส่ลงไป1/4นะคะก็ก้นกระถาง เสร็จแล้วก็มีดินปลูก ก็ปลูกเสร็จ เสร็จแล้วก็รดน้ำ ชุ่มๆก็เรียบร้อยนะคะ ใครต้องการนะคะหยกเงินล้านไซส์นี้ก็อยู่ที่ต้นละ250 บาท ค่าส่ง80 บาทนะคะ หยกเงินล้านวันนี้ก็เรียบร้อยสมบูรณ์แบบการดูแลต้นไม้ลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ